ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่ยังไม่เลิกเลี้ยงหมูนะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก็อาจจะห่างหายกันไปหลายวันนะฮะ ก็เกิดจากปัญหาในการอัปโหลดคลิปนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะออกคลิป ไม่ค่อยบ่อยนะครับแต่ก็จะพยายามนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ออกประจำวัน ศุกร์นะฮะ ก็มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหมูนะฮะที่จะมาเล่าสู่ กันฟังตามภาษาของคนเลี้ยงหมูนะครับ ในช่วงนี้นะครับราคาหมูก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะ ค่อยๆทยอยขึ้น เป็นไปตามลำดับนะครับแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ ที่ทาง สมาคมหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีนโยบายในการที่จะ ระบายนะฮะระบายหมูที่มันยังล้นอยู่ให้มันหมดไปแล้วก็จะได้มาปรับปรุงราคา ก็คือนโยบายในการธงฟ้าธงเขียวนั่นแหละครับ นะ ก็เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จะมา เอาจริงจังก็คือวันที่หนึ่งตุลา นะครับ จะเปิดธงฟ้าธงเขียวทั่วประเทศนะครับ เป็นนโยบายสอง โลร้อยนะฮะ และทีนี้ถ้ามันมีอย่างนั้นจริงๆนะครับในมุมมองของผมนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นการช่วยเหลือหรือว่าเป็นการซ้ำเติมนี้ก็แล้วแต่ท่านจะนำไปคิดนะครับ ความคิดต่างกันนะฮะ แต่ถ้าผมมองผมก็บอกว่านี่มันเป็นการมา กดดันหรือว่ามาเหยียบ ผู้ค้ารายย่อยซะมากกว่านะครับ คืออย่าลืมนะครับว่าในการที่ เราคนเลี้ยงหมูนะฮะโดยเฉพาะรายย่อยๆเลี้ยงหลังบ้านเนี่ยส่วนมากเราก็จะขายให้เขียงเล็กๆตามตลาดสด หรือว่าโรงเชือด ระดับตำบลนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีธงฟ้าธงเขียวมาจริงๆสองโลร้อยเนี่ย ท่านคิดว่าเขาจะขายที่ไหนตามตลาด เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ต้องร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบที่เขาขายต่อกิโลนะ แล้วคนซื้อจะซื้อไหมล่ะ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเขียงเล็กเขียงน้อย พ่อค้าตลาดนัดเนี่ย ล้ม คนเลี้ยงรายย่อยก็ต้องล้มเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราอาศัยซึ่งกันและกันเราอาศัยพึ่งพากัน นี่ผมก็จึง วิเคราะห์อย่างนี้นะฮะสำหรับความคิดของผมนะแต่ท่านอื่นท่านใดจะ คิดยังไง ก็ไม่กล้าละลาบละล้วง ก็บอกอย่างเดียวว่าคำเดียวว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ส่วนจะถามว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ เท่าที่ข่าวคราวเท่าที่ได้รับ มา มีการพูดคุยกันกับเพื่อนๆก็บอกว่าแนวโน้มน่าจะดี ก็ต้องรอดูเมื่อวันจันทร์ที่จะถึงนี้ว่าจะทยอยขึ้นหรือยัง แต่ผมว่าก็คงอีกสักพักนั่นแหละครับตรงนี้ก็น่าจะยืนตัวไปก่อน หรือถ้าขึ้นก็ขึ้นนิดๆนะฮะแต่คนซื้อก็ยัง ต้องรอดูว่าโครงการ ธงฟ้าธงเขียวเนี่ย เปิดมาแล้วจะได้รับการตอบรับมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าได้รับการตอบรับมากมายล้นหลามเนี่ย การซื้อการขายของรายย่อยเนี่ย ก็คงจะชะลอตัวลง อันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีคนอยากรู้และก็สอบถามเข้ามาว่าตอนนี้รายย่อยเนี่ยขาดทุนไปมากน้อยเพียงใดแล้ว ก็ในช่วงที่สองเดือน กว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย รายย่อยนะจริงๆขาดทุน ใครที่ทำให้เสมอตัวเนี่ยก็ ถือว่าเดียกโขเดียกโขแล้ว ทำไมอย่างนั้น เพราะว่าต้นทุนหมูแต่ละตัวเนี่ย ถ้าจะพูดไป มันไม่ต่ำกว่าห้าหกพัน แล้วช่วงเวลานี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ห้าสิบสองบาทถึงหกสิบบาท ขายยังไงก็ยังขาดทุน แม้แต่ใช้ อาหารลดต้นทุนสูตรต่างๆก็แค่เสมอตัว คือการบริโภคอาหารของหมูเนี่ยนะกว่าจะได้ร้อยกิโลเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องบริโภคไปแล้วล่ะสองร้อยกว่ากิโลนะฮะ อาหารก็เอาคำนวณดูนะฮะว่าถ้าตก ตัวละกิโลละสิบบาทเนี่ย ก็ปาเข้าไป สองพัน กว่าแล้วต่อกิโลแต่จริงๆแล้วราคาอาหารมันไม่ได้แค่สิบบาทนะครับต่อโลมันแพงกว่านั้นนะฮะอันนี้ผมคิดให้กลมๆนะฮะ ไหนๆจะลูกหมูล่ะ แล้วก็ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับสำหรับมือใหม่ ที่บอกว่าบริโภคอาหาร เจ็ดถุงหรือว่าสองร้อยสิบกิโลเนี่ยน้ำหนัก จะได้ร้อยกิโลเนี่ย อันนี้นะฮะถ้าสายพันธุ์ไม่ดีจริงสุขภาพหมูไม่ดีจริง ทำไม่ได้ครับผม ถ้าจะพูดความจริงจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะ ให้บริโภคอาหารเจ็ดกระสอบหรือเจ็ดถุงเนี่ยจะได้ร้อยกิโลเนี่ย มันต้องนับจากหลังจากอนุบาลนะฮะคือรวมๆแล้วเนี่ยมันต้องสองร้อยสี่สิบกิโลขึ้นนะจะได้ร้อยคือจากประสบการณ์ ผมเคยนะฮะหย่านมปุ๊บ ผม ตั้งสี่เดือนบริโภคหมดไปเจ็ดกระสอบหรือเจ็ดถุงเนี่ย สองร้อยสิบกิโลเนี่ยเท่าที่มีประสบการณ์นะครับ มันจะได้อยู่เก้าสิบ ไม่เกินเก้าสิบแปดกิโลน้ำหนักเฉลี่ยนะน้ำหนักเฉลี่ยบางตัวนี่ก็เพิ่งเพิ่งเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเองนะครับซึ่งมันก็เป็นหมูที่ตกไซส์ ครับขออภัย มันก็จะเป็นหมูที่ตกไซส์ นั่นแหละครับคือความจริง ตอนนี้คนเลี้ยงรายย่อยเนี่ยก็จะขาดทุนอยู่ประมาณตัวละพันถึงสองพันบาท ถ้าเราคิดลูกหมู ตัวละพันห้าเนี่ย ราคาอาหารสี่พันนี้มันก็ตกเข้าไปห้าพันกว่าห้าพันห้านะครับ ผมจึงบอกว่าใคร นะครับตอนนี้นะครับช่วงนี้คิดอยากจะเลี้ยงหมูก็ควรจะทบทวนนะครับแต่ถ้าใคร อยากจะเลิก ก็ให้คิดย้อนหลังนะฮะว่าเรามีวิธีการปรับปรุงวิธีการพัฒนาในการลดต้นทุนหรือยังนะครับถ้าลดสุดๆแล้วยังขาดทุนอยู่นี่ก็ ทำใจ นะอันนั้นผมไม่ว่ากัน ถ้าท่านสมัครใจที่จะเลิกแต่ผมก็ยังมองว่าอาชีพการเลี้ยงหมูของรายย่อยเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เป็นอาชีพเสริมได้นะครับแม้จะเป็นอาชีพหลักไม่ได้นะครับ อันนี้ก็บอกกล่าวกัน ก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาแค่ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ